ครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ต้อมพาเพื่อนๆมาเดินดูเสื้อผ้านะครับเสื้อผ้ามือสองราคาถูกๆนะครับผม ก็ตัวละ20 บาทขึ้นไปนะครับผม ที่ไหนนะครับเดี๋ยวผมจะบอกนะครับผม นี่ครับถูกตาแตกนะครับที่ไหนนะครับราคา20 บวกๆนะครับผม เดิน ในบรรยากาศที่แอร์เย็นฉ่ำนะครับในห้างนะครับผมนี่ครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องกินเรื่องเที่ยวนะครับไว้ใจต้อม Channel 53นะครับที่ไหนมีอะไรดีๆก็จะแนะนำเพื่อนๆมานะครับผมอันนี้ก็จะเป็นห้าง Happy Land Center นะครับอยู่หลังน้อมจิตนะครับผม นี่ครับใครที่อยู่ย่านนี้นะครับหรือว่าอยู่ไกลๆก็ถ้าผ่านมาแถวนี้ก็แวะได้เลยนะครับผมนี่ครับเสื้อผ้ามือสองนะครับราคา40 บาทนะครับครับถูกตาแตกเลยนะครับครับใครตาดีก็เลือกซื้อไปใส่ได้สวยงามเลยนะครับผมช่วงนี้ผมมาตอนเช้านะครับห้างเพิ่งเปิดนะครับคนยังไม่เยอะนะครับผมพอตก สายๆหน่อยนะครับคนจะมาเดินกันเยอะเลยนะครับมาเลือกซื้อเสื้อผ้ากันเยอะแยะเลยนะครับผมนี่ก็จะเป็นขายาวนะครับกางเกงยีนนะครับแล้วก็ กางเกง ผ้าคอตตอนอะไรก็มีนะครับผม นะครับชอบสีไหนนะครับลายไหนนะครับมาเลือกซื้อกันได้เลยนะครับผม นี่ครับขายาวนะครับขายาวนะครับ80 บาทนะครับผม80 บาทนะครับครับ ถ้าซื้อแล้วก็คุยกับแม่ค้าพ่อค้าได้นะครับต่อรองกันได้นะครับสำหรับราคานะครับส่วนแถวนี้ก็จะเป็นเสื้อแขนยาวนะครับราคา40 บาทนะครับผม นี่ก็จะเป็นผ้ายีนนะครับนี่ครับเมื่อเอาไปซักแล้วเอาไปรีดก็จะสวยนะครับเพื่อนๆครับผม นี่ครับนะครับเรียกว่าตาดีได้นะครับนะครับตาดีได้เลยนะครับใส่สวยๆงามๆนะครับ นี่ครับผม นี่ครับไม่ว่าจะเป็นสุภาพบุรุษนะครับสุภาพสตรีนะครับมาเดินกันได้เลยนะครับผม อันนี้คือชั้นหนึ่งนะครับชั้นหนึ่งของห้าง Happy Land Center นะครับผมนะครับใครที่เคยมาก็จะทราบนะครับว่ามีเยอะมากมายเลยครับแล้วก็เดินอย่างสบายเลยนะครับ ในบรรยากาศที่แอร์เย็นฉ่ำๆนะครับผมไม่ร้อนนะครับ นะครับผม นี่ครับค่อยๆเดินเลือกซื้อกันไปนะครับเพื่อนๆครับ นี่เดินเข้ามาในห้างนะครับบรรยากาศของแอร์เย็นๆนะครับ เซลล์นะครับตัวละ150นะครับผมนี่ครับเลือกเอา เลือกได้เลยนะครับอันนี้ก็แถวนี้100นะครับจะมีป้ายบอกราคานะครับผม ลองใส่กันได้เลยนะครับแม่ค้าพ่อค้าก็ให้ลองนะครับสำหรับ เพื่อนๆที่จะมาซื้อนะครับนะครับ นะครับแม่ค้าก็อนุญาตให้ถ่ายนะครับให้รีวิวให้นะครับผมนะครับถ้าตก สายหน่อยนะครับประมาณใกล้ๆเที่ยงคนจะมาเยอะแล้วนะครับถึงตอนหัวค่ำนะครับ คนจะเยอะมากเลยครับมาเลือกซื้อกันนะครับผม ส่วนนี้ก็300นะครับชุดนี้นะครับ300นะครับแถวนี้นะครับผม นะครับส่วนแถวนี้ก็ ราคาเท่าไหร่เอ่ยราคาเท่าไหร่เอ่ยนะครับ40 บาทนะครับแถวนี้นะครับผมนะครับ ครับใครมาเช้าก็จะได้เลือกซื้อดีๆหน่อยนะครับผม เรียกว่าพ่อค้าแม่ค้าก็จะพยายามเอาเสื้อผ้าขึ้นมาแขวนตลอดเวลานะครับผม นะครับ นะครับนี่ครับผ้ากำมะหยี่นะครับผ้าลวดลายอะไรต่างๆนะครับ หลากสีสันนะครับ นี่ครับ ครับก็เดินดูเรื่อยๆนะครับร้านไหนที่ชอบนะครับผมไม่ต้องรีบร้อนนะครับส่วนกางเกงนี่ก็60 บาทนะครับผม60 บาทนะครับขา3ส่วนขายาวนะครับแล้วแต่นะครับเราชอบแบบไหนนะครับเนื้อผ้าดีๆทั้งนั้นใช่ไหมครับผมดูจากตาก็จะเห็นนะครับ นะครับผม แอร์เย็นเดินสบายนะครับมีอาหารการกินเยอะแยะนะครับในห้างนี้นะครับ Happy Land Center นะครับเหนื่อยก็หาน้ำดื่มนะครับมีร้านน้ำดื่มนะครับแล้วก็ร้านอาหารขายเยอะแยะนะครับ ส่วนร้านนี้ก็20 บาทนะครับผม20 บาทนะครับผม นะครับ นี่ครับสวยเลยนะครับ คุณสุภาพสตรีทั้งหลายนะครับผมมาเลือกกันได้เลยนะครับ บางตัวก็จะมีแบรนด์เนมด้วยนะครับอันนี้ก็แนวกางเกงขาสั้นนะครับกางเกงขาสั้นนะครับครับจะสั้นแค่ไหนนะครับมาเลือกกันเลยนะครับ จะถึงหูหรือว่าจะถึงเข่านะครับแล้วแต่นะครับผม ครับตัวละ40นะครับ3ตัว100นะครับผมสำหรับเสื้อยืดนี่นะครับ นะครับ บางคนก็ชอบใส่นะครับใส่ลำลองนะครับใส่อยู่บ้านนะครับผมประมาณนี้นะครับ นี่ครับหลายสีสันหลายลวดลายนะครับผม นะครับอยู่ในห้องแอร์นะครับเดินสบายๆนะครับอันนี้ก็เป็นขาสั้นนะครับตัวละ79 บาทนะครับ2ตัว150นะครับดูจากเนื้อผ้านะครับดีนะครับผมนะครับใส่อยู่บ้านนะครับหรือว่าใส่เดินเล่นไปซื้ออะไรก็ได้นะครับผม นะครับผม นี่ครับ79นะครับ2ตัว150อย่าลืมนะครับเพื่อนๆครับ มาเลือกซื้อกันได้เลยนะครับยิ่งซื้อเยอะยิ่งได้ลดราคานะครับผม พูดคุยต่อรองกับพ่อค้าแม่ค้าได้นะครับผม บางตัวก็จะมี ยี่ห้อนะครับหรือว่าแบรนด์นะครับผม นี่ครับ มีหลากหลายร้านเลยนะครับอันนี้คือชั้นหนึ่งนะครับชั้นหนึ่งนะครับ นะครับ นี่ก็จะเป็น ร้านอาหารนะครับเครื่องดื่มนะครับขนมนมเนยนะครับ นะครับรองเท้านี้รองเท้ามือใหม่นะครับแล้วก็ร้าน ของว่างของขายเยอะแยะมากมายเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นเคสโทรศัพท์นะครับรับติดฟิล์มกระจกนิรภัยนะครับสำหรับท่านที่ รักโทรศัพท์ตัวเองนะครับไม่ให้ตกแตกนะครับ นะครับผม มีเคสมีฟิล์มนะครับโทรศัพท์ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับผม นี่พาเดินต่อนะครับอันนี้ก็จะเป็น มือสองอีกแล้วนะครับเสื้อผ้าสุภาพสตรีนะครับ40 บาทนะครับผม อันนี้มาช่วงเช้านะครับคนยังไม่เยอะนะครับคนยังไม่เยอะนะครับถ้าสายหน่อยนะครับโอ้โหนะครับแย่งกันหยิบเลยนะครับแย่งกันเลือกซื้อเลยนะครับผม นี่ครับแนวกิ๊บเก๋นะครับสายเดี่ยวสายเดี่ยวนะครับตัวละ25 บาทนะครับผม เสื้อยืดก็ตัวละ29 บาทนะครับ4ตัว100นะครับผม นี่ครับพาเดินดูเรื่อยๆนะครับ นี่ก็เสื้อยืดอีกแล้วนะครับ60นะครับแล้วแต่เราจะชอบนะครับราคานะครับร้านไหนเนื้อผ้าแบบไหนนะครับมาเลือกซื้อเอาเลยนะครับบอกแล้วนะครับตาถึงนะครับตาถึงจึงจะได้เสื้อผ้ายี่ห้อดีๆไป กลับบ้านไปนะครับ นะครับผม นี่ครับ40 บาทนะครับ Relax Time นะครับร้านนี้นะครับผม Relax Time นะครับ นะครับผม นะครับ มาเดินเลือกซื้อกันเลยนะครับ วันหยุดนะครับหรือว่าเลิกงานนะครับ นะครับเชิญมาได้เลยนะครับบางที่อาจจะร้อนนะครับแต่ที่นี่นะครับแอร์เย็นเดินสบายเลยนะครับผม อาหารการกินก็มีให้เลือกเยอะแยะนะครับไม่ว่าจะเป็น ร้านเสื้อผ้ามือหนึ่งนะครับร้านขายแว่นตาร้านของใช้นะครับผมร้านกาแฟร้านอาหารนะครับร้านทองนะครับผมร้านนาฬิกา ครับมีทุกอย่างนะครับที่ห้าง Happy Land Center นะครับผมก็มารีวิวให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับว่าที่นี่เขามีอะไรกันบ้างนะครับทำไมคนถึงมากันเยอะนะครับผม แล้วก็มีชื่อนะครับเรียกว่าใครๆก็พูดถึงนะครับห้างแฮปปี้แลนด์นะครับหรือว่าน้อมจิตนะครับ ก็เพราะว่าอยู่หลังห้างน้อมจิตนี่เองนะครับผม ก็มีทั้ง รถยนต์สาธารณะนะครับแล้วก็รถเมล์นะครับรถปรับอากาศนะครับแล้วก็รถไฟฟ้าสายสีเหลืองผ่านนะครับก็มาลงที่น้อมจิตนะครับที่อยู่ตรงข้ามเดอะมอลล์บางกะปินะครับแล้วก็เดินทะลุน้อมจิตมาก็จะเป็นห้างแฮปปี้แลนด์เซ็นเตอร์นะครับผม นะครับ นี่คือชั้นหนึ่งอยู่นะครับชั้นหนึ่งนะครับผม นะครับเซลล์นะครับเซลล์นะครับ เสื้อผ้าแฟชั่นนะครับเมื่อเมื่อยล้านะครับจากการเดินก็มานั่งชมน้ำพุนะครับนะครับเย็นๆนะครับ นะครับสวนหย่อมเล็กๆภายในห้างนะครับผมน้ำพุก็ผุดขึ้นมานะครับ แล้วก็พอเหนื่อยก็ไปเดินต่อนะครับผมประมาณนี้นะครับ นี่ครับสั้นถึงหูถึงอะไรก็แล้วแต่นะครับมาเลือกกัน ได้เลยนะครับ29 บาท4ตัวร้อยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นกางเกงนะครับหรือว่ากระโปรงนะครับของคุณสุภาพสตรีนะครับ เสื้อผ้าของคุณสุภาพบุรุษก็มีนะครับ นะครับผู้ชายผู้หญิงนะครับ เด็กเล็กก็มีนะครับผมนะครับ เขาเรียกว่าเดินอย่างสบายนะครับเหงื่อไม่แตกนะครับผมนะครับ29 บาท4ตัวร้อยนะครับแต่ละร้านก็จะติดราคาไว้นะครับผม เรียกว่าถ้าซื้อเยอะก็ต่อรองกันได้นะครับราคานะครับ พ่อค้าแม่ค้าเขาก็ใจดีนะครับจะลดราคาให้นะครับผม นี่ครับยังอยู่ชั้นล่างอยู่นะครับยังอยู่ชั้นล่างอยู่นะครับนี่ครับเสื้อผ้านะครับ ครับก็พาเดินต่อไปเรื่อยๆนะครับ นี่ก็เป็นร้านขนมปังนะครับเค้กอะไรต่ออะไรนะครับของฝากนะครับ นะครับกาแฟนะครับชาเย็นนะครับผม ร้านโอชาย่านะครับผมนะครับ โอชาย่านะครับผม พาเดินต่อไปนะครับร้านรีแลกไทม์อีกแล้วนะครับมีหลายจุดนะครับมีบันไดเลื่อน ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับบันไดเลื่อนนะครับด้านในก็จะเป็นร้านทองนะครับร้านข้างขวาก็จะเป็นนาฬิกานะครับแล้วก็มีธนาคารด้วยนะครับผม นี่ก็เป็นร้านขายของใช้นะครับไม่ว่าจะเป็นพวก ครีมนะครับบำรุงผิวอะไรต่ออะไรนะครับมีหลากหลายนะครับผมยาสระผมนะครับ ของเล่นเด็กนะครับผมนะครับ ของกิ๊บกิ๊บเก๋ๆนะครับ นะครับมาเลือกซื้อกันได้นะครับไม่ว่าจะเป็น ที่ ยางรัดผมอะไรประมาณนั้นนะครับ นี่ครับนี่ครับ เดี๋ยวสักครู่ผมจะพาเดินขึ้นไปชั้น2นะครับว่าชั้น2มีอะไรบ้างนะครับสำหรับห้างนี้นะครับผม นะครับพาเดินไปเรื่อยๆเลยนะครับ นี่ครับ ขึ้นมาแล้วนะครับกำลังขึ้นมาแล้วนะครับ ชั้นบนก็จะเป็นร้านฮ่องกงนะครับเป็นเสื้อผ้าแฟชั่นอีกแล้วนะครับมือสองนะครับส่วนขวามือนี่ก็จะเป็นมือหนึ่งนะครับชุดชั้นในของสุภาพสตรีนะครับผม นี่ครับซ้ายมือก็จะเป็นเสื้อผ้ามือสองนะครับไม่ว่าจะเป็นหมวกนะครับรองเท้าสวยๆนะครับผมรองเท้าหนังนะครับผม นี่ครับราคาย่อมเยานะครับผม กางเกงผู้หญิงนะครับผมเข็มขัดรองเท้านะครับมีหมดเลยนะครับ ก็แม่ค้าก็จะแขวนโชว์ไว้นะครับมาเลือกซื้อกันได้เลยนะครับ นี่ครับ200 บาทนะครับสำหรับเสื้อสูทนะครับ เสื้อสูท200 บาทนะครับอันนี้เป็นรองเท้านะครับสวยๆนะครับผม มือสองนะครับร้านนี้นะครับผมชื่อร้านฮ่องกงนะครับผม นะครับรองเท้าแฟชั่นนะครับ นะครับนี่เป็นเสื้อสูทนะครับ200นะครับตัวละ200 บาทนะครับราคาต่อรองกันได้เลยนะครับ นะครับ ครับตามก็จะพาเดินดูไปเรื่อยๆนะครับผมเผื่อเพื่อนๆมาก็ไม่รู้ว่าจะเดินยังไงนะครับตรงไหนมีอะไรนะครับ นี่ครับดูตามคลิปผมเลยนะครับต้อม Channel 53นะครับเข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับกดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมถ้ามีคอมเมนต์ก็จะตอบทุกคอมเมนต์นะครับผมอันนี้เป็นเสื้อกันหนาวนะครับผมนะครับส่วนร้านนี้ก็เป็นเสื้อผ้ามือสองอีกหนึ่งร้านนะครับสวยมากเลยนะครับผมนี่ครับตาดีก็จะเลือก ใส่ แล้วสวยนะครับ นะครับผม นี่ครับเนี่ยเอาไปซักแล้วก็รีดนะครับสวยงามมากเลยนะครับเพื่อนๆครับ นี่ก็เป็นร้านอะไรอะวิกผมนะครับ ติ๊กกะอูนะครับต่อวิกผมนะครับต่อผมใช่ไหมครับแล้วก็ทำผมนะครับ ทำเล็บร้านทำเล็บต่อเล็บนะครับนะครับ นี่เป็นร้านชุดไทยมือหนึ่งนะครับและกระเป๋ามือหนึ่งนะครับผม มีมือหนึ่งมือสองนะครับ นี่ก็เป็นร้านพวก ทำเล็บเขียนคิ้วนะครับผมของสุภาพสตรีนะครับ เสริมโงเห้งนะครับผม นะครับร้านฟุ้งฟิงนะครับนะครับทาปากชมพูนะครับนะครับ ครับผมแล้วก็อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งร้านนะครับกระเป๋านะครับมือสองนะครับ มีหลากหลายราคานะครับ ร้านกระเป๋าสวยนะครับผม นี่ครับ สินค้ากระเป๋ามือสองนะครับ มาเลือกซื้อกันได้เลยครับ20 บาทยังมีเลยนะครับ20 80 100 200 80 80นะครับ นะครับผม นี่ครับ สุพรีมนะครับผม80 บาทนะครับผม นี่ครับ ตาดีได้นะครับตาดีได้นะครับมาเลือกซื้อกันเองเลยนะครับผม สแกนได้ทุกร้านนะครับสแกนจ่ายได้นะครับถ้าพกเงินมาไม่พอนะครับผมครับเมื่อมาซื้อแล้วจะเพลินเลยนะครับเมื่อมาเดินที่นี่นะครับผม เรียกว่าเย็นสบายนะครับผมเย็นสบายนะครับ นี่ก็เป็นกระเป๋าอีกหนึ่งร้านนะครับผม199นะครับพูม่านะครับผม อาดีแดดนะครับผม นี่ร้านลุงเจิดนะครับเป็นรองเท้าหนังนะครับผมร้านลุงเจิดนะครับอยู่ชั้น2นะครับผม รองเท้าทิชชูนะครับรองเท้าบูทนะครับผม นะครับมีให้เลือก หลากหลายนะครับใครที่ชื่นชอบนะครับมาลองหาซื้อกันได้เลยนะครับ ครับต้อมก็จะพาเดินไปเรื่อยๆนะครับ พาเพื่อนๆได้ชมนะครับว่าห้างนี้เขามีอะไรนะครับทำไมคนถึงชอบมาแล้วก็มีชื่อมีเสียงนะครับผม นะครับ นะครับใครๆก็รู้จักนะครับผม นี่ครับอันนี้ก็คือชั้น2เหมือนกันนะครับ นะครับมือหนึ่งนะครับร้านนี้เป็นสินค้ามือหนึ่งนะครับผม เป็นชุดของคุณผู้หญิงนะครับ นี่ครับ สินค้ามือใหม่นะครับมือหนึ่งครับอันนี้ก็เป็นร้านมือสองนะครับร้านนี้ก็มือสองนะครับ นะครับเช้าเช้ายังคนยังน้อยอยู่ครับพอสายหน่อยคนเต็มเลยนะครับคนเดินกันเยอะนะครับมาเลือกซื้อเสื้อผ้ากันนี่เองนะครับผม นะครับ ครับเศรษฐกิจแบบนี้นะครับบางคนก็ชอบนะครับที่จะซื้ออะไรที่มันถูกๆนะครับแล้วก็ดูดีนะครับผม นี่ครับตาดีได้นะครับตาดีได้นะครับผมและนี่ก็เป็นรองเท้านะครับ รองเท้ามีหลายร้านเลยนะครับให้เลือกนะครับชอบร้านไหนนะครับผม นี่ครับ สวยๆนะครับ ครับยังไงว่างๆก็ชวนมาเที่ยวกันได้เลยนะครับผมเพื่อนๆครับ นี่ครับคุณสุภาพบุรุษคุณสุภาพสตรีนะครับส่วนร้านนี้เป็นเสื้อผ้ามือหนึ่งนะครับแล้วก็มีถุงเท้านะครับหลากหลายลายนะครับอันนี้เป็นร้านมือหนึ่งนะครับ เสื้อยืดผู้ชายนะครับ เสื้อโปโลนะครับเสื้อเชิ้ตนะครับมี ขายหมดเลยนะครับกางเกงนะครับผม นะครับ อันนี้ก็จะเป็นของเล่นเด็กนะครับของเล่นเด็กนะครับ ร้านหัวโบราณนะครับชื่อร้านหัวโบราณนะครับ จะเป็นของเล่นเด็กแล้วก็ของกระจุกกระจิกนะครับสำหรับ ใส่ตู้โชว์ก็มีนะครับ นะครับผม ซื้อไปให้ลูกหลานเล่นนะครับ นี่ครับนี่ก็เป็นของกุ๊กกิ๊กนะครับเป็นหุ่นยนต์นะครับเป็นตุ๊กตานะครับไปใส่ตู้โชว์ได้นะครับด้านหลังก็จะเป็นเสื้อผ้านะครับผมด้านขวาก็จะเป็นจำพวกผ้าเช็ดตัวนะครับผ้าขนหนูนะครับนะครับ สติกเกอร์นะครับนะครับ นี่ครับรถเล็กๆนะครับผมนะครับเยอะแยะมากมายเลยนะครับมาเลือกกันได้เลยนะครับใครที่ชอบสะสมนะครับ ส่วนด้านขวาด้านซ้ายนี่ก็จะเป็นมือหนึ่งหมดเลยนะครับ นะครับเสื้อผ้ามือหนึ่งนะครับ แถวนี้นะครับ นะครับ ผมมาเช้านะครับก็เลยคนยังไม่ค่อยเยอะนะครับอันนี้ก็เป็นร้านขายเคสโทรศัพท์นะครับนะครับโทรศัพท์ยุคทุกยี่ห้อทุกรุ่นนะครับก็มาเลือกกันได้เลยนะครับ แล้วก็มีร้านแว่นตานะครับนะครับ ร้านแว่นตาก็มีนะครับผม ร้านกระเป๋านะครับนะครับแล้วก็อุปกรณ์ของคุณผู้หญิงนะครับเยอะแยะนะครับ สองฝั่งนะครับที่จะเดินเข้าไปในยังห้างน้อมจิตนะครับช่วงตรงนี้นะครับ ชั้น2นะครับผม นี่ครับเสื้อผ้านะครับ นะครับแล้วก็ น้ำหอมนะครับนะครับ ขนมนะครับมีให้เลือก นะครับผมนี่ครับต่างหูเล็กๆนะครับสำหรับวัยรุ่นนะครับผม นะครับ ครับเสื้อผ้ามือหนึ่งนะครับผม นี่ครับราคาไม่แพงนะครับอันนี้ผมก็เข้ามาในห้างน้อมจิตแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์โทรศัพท์นะครับสำหรับการไลฟ์สดอะไรต่างๆนานานะครับขอบคุณมากครับที่เข้ามาติดตามนะครับ ครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับสวัสดีครับ